สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ What Did You Learn Podcast อี พี ที่หนึ่ง นี่คือจุดตัดสินเลยครับ ว่าคนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จ หรือล้มเหลวในชีวิต
Tonight we gonna set the streets on fire.
Major Lazer.
Yeah. Straight up.
Outlaw, outlaw, like I hit the Powerball. Once all eyes is on me, throw them off like Southpaw.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ What Did You Learn Podcast อี พี ที่หนึ่ง บอกเลยว่าคิดนานมากนะว่าจะเอาชื่ออะไรดีนะครับ แล้วก็บังเอิญบังเอิญจริงๆนะ ผม เรียกว่าผมไปเข้าเรียนเนาะเรียนย้อนหลังเนาะในคลาสคลาสหนึ่ง นะครับที่ชื่อว่า Selling Zero to Hero นะเป็นคลาสที่ผมสมัครไว้ตั้งแต่ช่วงที่เขาเปิดแรกๆแล้ว นะครับแล้วก็เรียนจบไปแล้วนะเรียนจบประมาณ สองสาม รอบแล้วนะคลาสนี้ แล้วก็กลับมาเรียนใหม่นะทุกครั้งที่ผมรู้สึกว่า ชีวิตอยากได้ไฟเนาะในการดำเนินชีวิตเนี่ยก็จะกลับไปฟัง Selling Zero to Hero นะครับของผู้กองเบนซ์นะครับเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักผู้กองเบนซ์อยู่แล้วนะครับ คือในคลาสนั้นเนาะทุกครั้งเลยเนาะพี่เบนซ์แกคือผมมาเรียนกับพี่เบนซ์จน จนเรียกเขาว่าพี่เบนซ์นะ <laughs> ก็คือจากเดิมที่ไม่รู้จักกันเนาะก็เข้าเรียนบ่อยจนคุ้นหน้าคุ้นตากันแล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกันนะหลังๆก็มีโอกาสได้ไปช่วยสอนในคอร์สของพี่เขาบ้างนะครับ ที่ผมอยากจะบอกก็คือผมเติบโตมาจากประโยคนี้เลยครับ What did you learn คุณได้เรียนรู้อะไร นะครับ ผมคุยกับพี่เบนซ์เนาะพี่เบนซ์เคยสอนผมว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้นะขออนุญาตใช้ภาษาในฟิล์มเนาะคำพูดในฟิล์มก็คือพี่เบนซ์บอกว่า ถ้าวันนี้มึงอยากจะพัฒนาชีวิตนะเติ้ล มึงทำแค่อย่างเดียวทุกๆวันคือ ก่อนนอนถามตัวเองว่าวันนี้มึงได้เรียนรู้อะไร ถามตัวเองแบบนี้ทุกวัน มึงเป็นคนที่เจ๋งขึ้นพัฒนาขึ้นและเก่งขึ้นประสบความสำเร็จขึ้นแน่นอนขอแค่มึงถามตัวเองแบบนี้ทุกวัน นะครับผมเลยรู้สึกว่าผมเติบโตมาจากคำว่า What did you learn จริงๆและถ้าไม่มีคำนี้มันเป็นไปไม่ได้เลยที่ผมจะสร้างธุรกิจได้นะครับก็เลยรู้สึกว่าโอเคเอาคำนี้มาเป็น มาเป็นชื่อพอดแคสต์เลยแล้วกันนะครับ กลับมาที่เรื่องที่ผมเกริ่นไว้เนาะ ในพอดแคสต์นี้นะครับ What Did You Learn Podcast เนี่ยเป็นพอดแคสต์ที่ผมเนาะจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ผู้คุณทุกคนในเรื่องของความสำเร็จ การที่เราจะพัฒนาตัวเองนะครับเรื่องการสร้างธุรกิจการพัฒนานิสัยผมยังไม่รู้หรอกว่าธีมหลักมันจะเป็นอะไรแต่เอาเป็นว่ามันเรื่องมันคือเรื่องพัฒนาตัวเองแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวพอทำไปเรื่อยๆนึงเราเราเราคงได้ค้นหาร่วมกันเนาะ เอ่อเขาเรียกอะไรคุณก็น่าจะฟังแล้วก็น่าจะจับทางได้บ้างนะถ้าวันไหนที่คุณฟัง What Did You Learn Podcast แล้วเริ่มจับทางได้ว่า เออ podcast นี้ธีมหลักมันเป็นเรื่องนี้นี่นี่นะ ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับเพราะบางทีเนี่ยผมก็เอาเรื่องที่ผมได้เรียนรู้เนี่ยมาแชร์ไปเรื่อยเลยนะครับ โอเคกลับมาที่เรื่องของเรานะครับ คืออย่างนี้ครับ ก่อนอื่นเนาะผมอยากจะขอแนะนำตัวสั้นๆเนาะเพราะว่าการแนะนำตัวของผมเนี่ยมันสำคัญต่อหัวข้อที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมเป็นเอ่อคือผมเลิกผมเลิกเป็น Marketing Agency แล้ว เมื่อก่อนเนี่ยผมเป็น Marketing Agency นะครับเป็นเรียกว่าเป็น Solopreneur Agency นะครับก็คือรับงานคนเดียวนะครับแล้วก็กระจายงานให้กับฟรีแลนซ์ทำนะครับหาฟรีแลนซ์นะครับฝีมือดีๆนะครับเอามาฝึกนะครับจ้างงานราคาถูกนะครับจ้างงานด้วยราคาถูกก่อน ฝึกจนฟรีแลนซ์คนนั้นฝีมือดีแล้วค่อย up ราคาให้เขานะครับอันนี้คือวิธีการทำงานของผมนะครับเวลาผมเจอน้องๆนะเด็กใหม่เด็กเด็กไฟแรงเนี่ยนะในวงการการตลาดการโฆษณาเนาะที่เรียนจบมาจากมหาลัยดังนะส่วนคือผมผมเคยไปผมเคยคุมเด็กฝึกงานนะคุมนักศึกษาฝึกงานในเอเจนซี่ที่หนึ่งแล้วกันเนาะผมเลยรู้ว่าเด็กที่เรียนด้านการตลาดมาเนี่ยไฟแรงนะครับแล้วคิดว่าตัวเองเก่งนะครับหลายๆครั้งเนาะเขาเรียกอะไรความคิดกับความเป็นจริงคนละเรื่องกันนะครับผมเลยไม่เคยให้คุณค่ากับเขาเรียกอะไรกับปริญญาของคนในวงการการตลาดและการโฆษณาเลยผมให้คุณค่ากับเรื่องเดียวคือฝีมือและประสบการณ์ฝีมือที่ว่าคือความสามารถในการสร้างยอดขายนะครับเพราะการตลาดตัดสินด้วยยอดขายนะไม่ได้ตัดสินที่ไวรัลนะครับโอเคกลับมาที่เรื่องของเรา <laughs> เวลาผมพูดเรื่องพวกนี้ผมจะอินมากนะคุณสังเกตน้ำเสียงผมได้นะครับคือที่ผมอยากจะบอกก็คือคืองี้ครับสำหรับตัวผมเองเนาะผมเนี่ยแทบไม่เคยจ้างใครในราคาสูงเลยนะครับเลยนะฮะผมจะเริ่มจ้างคนคนหนึ่งในราคาที่สูงเนี่ยก็ต่อเมื่อเขาสร้างผลงานให้ผมเห็นก่อนคำว่าสร้างผลงานให้ผมเห็นไม่ไม่ได้หมายถึง portfolio หมายถึงมาทำงานด้วยกันแล้วผมเห็นฝีมือก่อนเพราะ portfolio ใครๆก็ใครๆก็ทำได้ฮะเอ่ออย่างน้องคนล่าสุดเนาะที่มาที่มาฝึกนะเขียนโฆษณากับผมเนี่ยผมบอกเลยว่าน้องคนนั้นเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในไม่กี่คนเนาะคนที่มาฝึกเขียนโฆษณากับผมเนี่ยมีเกินยี่สิบนะน่าจะเกินสามสิบด้วยแต่ทนมือทนตีนน้อยมากนะทนมือทนตีนไม่ได้หมายความว่าผมทุบตีน้องเขานะครับหมายความว่าทนต่อการฝึกฝนนะแล้วทนต่ออ่าข้อแลกเปลี่ยนของผมอะได้น้อยมากข้อแลกเปลี่ยนคืออะไรข้อแลกเปลี่ยนคือหนึ่งคุณต้องทำงานฟรีนะหรือไม่คุณก็ต้องทำงานด้วยค่าแรงที่ถูกมากเพราะคุณมาเอาวิชาความรู้จากผมคุณเดินมาขอผมเองว่าอยากจะเรียนรู้ฝึกเทคนิคการเขียนโฆษณาจากพี่พี่ช่วยสอนผมได้ไหมแล้วคุณจะมาเรียกร้องเงินเท่ากับที่มือเก๋าๆได้กันในตลาดเป็นไปไม่ได้คุณเป็นแค่เด็กแพลงก์ตอนน่ะคุณจะมาเอาค่าตัวเท่ากับพวกราชสีห์เป็นไปไม่ได้แต่เด็กๆหลายๆคนชอบคิดว่าตัวเองเป็นราชสีห์ทั้งๆที่ตัวเองไม่เคยมีประสบการณ์อะไรเลยนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือเฮ้ยผมไม่ได้ทำงานผมไม่ได้กดราคาแรงงานอะไรนะคือไอ้น้องมันก็มีงานของมันนั่นแหละในในเขาเรียกอะไรนะในบริษัทอะไรเงี้ยเนาะไปเป็นพนักงานประจำเวลาว่างก็มาฝึกกับผมเนาะเออบางคนแบบเฮ้ยมึงนี่แจ้งกรมคุ้มครองแรงงานเลยบอกไม่ใช่นะฮะ ที่ผมอยากจะบอกก็คือทำไมถึงมีน้อยมากนะครับที่ผ่านบททดสอบของผมแล้วก็กลายเป็นหนึ่งในฟรีแลนซ์คู่คู่มือของผมคำว่าฟรีแลนซ์คู่มือคืออะไรครับทุกครั้งที่ผมได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆ ผมจะแบ่งงานให้คนคนนี้เสมอ คำว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆของผมคืออะไรครับโปรเจกต์ใหญ่ๆคือ เอ่อสัญญามูลค่าหลายแสนขึ้นไปนะสัญญามูลค่าหลายแสนเช่น จ้างผมสามเดือนนะครับให้ผมทำนู่นนี่นั่นให้นะครับมูลค่าสัญญา สามแสน บาทสมมุตินะครับก็ไม่สมมุติหรอกก็ราคาประมาณนี้แหละมูลค่าสัญญา สามแสน บาทนะครับแล้วผมต้องการมือดีมาช่วยเขียนคอนเทนต์ให้ลูกค้าต้องการมือดีมาช่วยเขียนโฆษณาต้องการมือดีมาเป็นลูกทีมในโปรเจกต์โปรเจกต์นี้อ่าโอเค you มา join I ไหม อ่าผมก็จะบอกเขาเลยนะว่าผมได้เงินประมาณเท่าไหร่นะผมก็จะบอกเขาเลยว่าเฮ้ย I ได้มาหกหลัก เอางี้ you I you ช่วย I สามเดือน I ให้ you เก้าหมื่น I ให้ you เจ็ดหมื่น you เอาไหมถ้าเขา happy กับข้อเสนอผมเราก็ลุยไปด้วยกัน ถ้าเขาไม่ happy ก็ไม่เป็นไรนะครับหรือบางครั้งผมก็บอกว่าเฮ้ย you มาช่วย I เขียนโฆษณาหน่อยแต่ว่า I ไม่ให้เงินนะแต่ I ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าโฆษณาที่ you เขียนมันทำรายได้ได้ I จะให้ you ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกออเดอร์อะไรแบบเนี้ย คือพอคนที่ผมเห็นว่าเขา เขาเรียกอะไรเขาพร้อมเมื่อไหร่อ่ะเขาจะได้รับโอกาสที่บางทีทั้งชีวิตเขาอ่ะอยู่กับอีโก้ของตัวเองไปทั้งชีวิตอ่ะก็ไม่มีทางได้โอกาสนั้น ที่ผมอยากจะบอกคืออะไรครับ ผมเรียนรู้เรื่องที่สำคัญมากๆจากคลาสการตลาดคลาสหนึ่งนะครับที่ผู้สอนนะไม่มีชื่อเสียงในประเทศไทยเลยนะครับแต่เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังยอดขายหลายพันล้านในบริษัทมหาชนหลายๆแห่งนะครับ พี่ท่านนั้นบอกเอาไว้ว่า วิธีการที่จะประสบความสำเร็จในวงการการตลาดและการโฆษณารวมถึงทุกๆวงการนะมีแค่เคล็ดลับเดียวเลย หนึ่งคือถึก ถึกและถึก ใช่ครับถึก ถึกทนอ่ะ คุณแค่ต้องรับให้ได้ ว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จของสิ่งที่คุณต้องการอ่ะ ต้องแลกเปลี่ยนด้วยอะไรบ้าง จากนั้นเดินบนเส้นทางนั้นด้วยความถึก มันมีแค่นั้นเลยครับเช่นถ้าคุณอยากจะเป็นนักเขียนโฆษณาที่เก่งนะ คุณต้องทำสามอย่าง เกือบทุกวันนะในช่วงเริ่มต้นของการฝึกเขียนโฆษณาผมทำสามอย่างเนี่ยทุกวันนะ เป็นเดือนเดือนหลายเดือนนะผมจำได้ว่าผมทำสามเดือนติดกันอะโคตรน่าเบื่อเลยแต่แม่งต้องทำอะมันคืออะไรรู้ไหมหนึ่งครับเอาแอดโฆษณาที่ได้ผลสร้างผลลัพธ์ได้สร้างยอดขายได้มาอ่านออกเสียงวันละสิบรอบนะครับสองครับเอาแอดโฆษณาที่อ่านออกเสียงอะมาคัดลายมือวันละหนึ่งรอบ และสามครับ ฝึกแก้ไข ad โฆษณา วันละหนึ่ง ad โฆษณา ทำแบบนี้ทุกวันสามเดือน นะผมทำมากกว่าสามเดือนทุกวันนี้ผมก็ทำอยู่แต่จะไม่ได้ทำบ่อยเท่าเมื่อก่อนแล้วนะ นี่ถามว่าเฮ้ยมันทำแค่สามอย่างนี้แล้วมึงจะเขียนโฆษณาเก่งเหรอวะเก่งครับเก่งขึ้นมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะวิธีการฝึกเขียนโฆษณาแบบที่ผมเพิ่งพูดไปอ่ะ ไม่ได้มีพูดกันทั่วไปนะมันเป็นสิ่งที่สอนกันในคลาสราคาหลักหมื่นหลักแสน และเป็นสิ่งที่นักเขียนโฆษณาที่เก่งที่สุดในโลกยุคปัจจุบันนี้นะปัจจุบันนี้นะ นักเขียนโฆษณาที่ค่าตัวแพงที่สุด ค่าตัวแพงที่สุดดังที่สุดอยู่เบื้องหลังยอดขายสูงที่สุดในบรรดานักเขียนโฆษณาทุกคนบนโลกใบนี้ณปัจจุบันเนี้ย เขาฝึกด้วยวิธีนี้ แล้วเขาก็สอน copywriter นะนักเขียนโฆษณารุ่นใหม่ให้ทำแบบที่ผมทำก็คือ อ่านโฆษณาทุกวันคัดลายมือทุกวันแล้วก็แก้ไขโฆษณาทุกวันทำแบบนี้ทุกทุกวัน ก็ในเมื่อคนที่เก่งที่สุดในโลกในเรื่องนี้แนะนำให้ทำแบบนี้ ผมมีทางเลือกด้วยเหรอครับถ้าผมอยากจะเก่งด้านการเขียนโฆษณา เช่นกันครับถ้าวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จด้านใดด้านหนึ่งอ่ะ คุณต้องไปดูว่าคนที่สำเร็จด้านนั้นอ่ะ เขาแนะนำให้คุณทำอะไร แล้วคุณจงถึกบนเส้นทางนั้น อย่าถึกแบบมั่วซั่ว คนที่สำเร็จเลือกเส้นทางก่อน แล้วค่อยลงมือทำแบบถึกๆจะถ้าเกิดว่าใช้คำแบบง่ายๆคือลงมือทำแบบโง่ๆไปเลยอ่ะ เขาบอกให้คุณทำอะไรทำตามแบบโง่ๆไปเลยไม่ต้องเถียงไม่ต้องถามไม่ต้องเอ๊ะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเลเวลคุณกับเขาแม่งต่างกันราวฟ้ากับเหวคุณไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามเลยว่าเฮ้ย you you สำเร็จระดับ ห้าพัน ล้านแล้วอ่ะทำไม you มาสอน I แบบนี้ I สำเร็จแค่ ห้าหมื่นต่อเดือนอย่างเงี้ยเฮ้ยคุณไม่มีสิทธิ์ตั้งคำถามเลยคุณมีสิทธิ์อย่างเดียวอยากสำเร็จแบบเขาทำเหมือนเขา แต่คนทั่วไปทุกวันนี้ทำไมรู้ไหมฮะ คนทั่วไปทุกวันนี้ ชอบคิดไปเองนะใช้คำนี้เลยนะคิดไปเอง ว่าควรจะทำแบบนั้นถึงจะสำเร็จแบบนี้ควรจะทำแบบนี้สำเร็จแบบนั้นบางคนนะชอบหาทางลัด ผมเป็นคนนึงชอบหาทางลัดที่จะประสบความสำเร็จนะหาทางลัดไปหาทางลัดมาแม่งใช้เวลานานกว่าเก่าอีก ตอนที่ผมเจอเส้นทางที่ถูกต้องในการเขียนโฆษณาในการฝึกเขียนโฆษณา ผมใช้เวลาแค่ประมาณ สามสี่ เดือนอะ ในการอัพค่าตัวจากเขียนโฆษณาหนึ่งครั้งได้เงินประมาณ สามสี่ร้อย กลายเป็นเขียนโฆษณาหนึ่งครั้งผมได้เงินหลายพันบาท ใช้เวลาแค่ สามสี่ เดือนเองนะ แต่ก่อนหน้าที่จะถึงที่จะเจอเส้นทาง สามสี่ เดือนเนี้ย ผมเสียเวลาประมาณสามปีนะในการโอ๊ยลองทำนู่นทำนี่เพื่อให้ตัวเองเก่งสามปีกับสามเดือนอันนี้ตัวเลขจริงไม่ได้โม้ไม่ได้พูดเพื่อแบบให้มันดูเท่ดูดีอะไรไม่ใช่ ที่ผมอยากจะบอกก็คือ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จนะในสิ่งที่คุณต้องการไม่ว่าด้านใดก็แล้วแต่ คุณไปหาคนที่เขาสำเร็จด้านนั้นให้เจอ แล้วหาให้เจอว่าเขาทำยังไงตอนเริ่มต้น แล้วทำแบบเขา ทำแบบไม่ต้องเถียงไม่ต้องถามไม่ต้องเอ๊ะทำไปเลยทำแบบถึกควายทุยคือผมไม่ได้ด่านะเพราะผมก็บอกตัวเองอย่างนั้นเหมือนกันว่าถ้าผมอยากสำเร็จแบบนั้นผมต้องทำแบบถึกควายทุยอ่ะ คือทำแบบไม่เถียงไม่เอ๊ะไม่ถาม แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเรื่องบางเรื่องอ่ะ ด้วย ด้วยเลเวลของเราณปัจจุบันอ่ะ เราไม่มีทางมองออกเลยว่าทำไมคนสำเร็จถึงให้ทำแบบนี้ ทำไมคนสำเร็จถึงให้อ่านหนังสือทุกวัน ทำไม คนสำเร็จ ทุกคนบนโลกพูดเหมือนกันว่าต้องเรียนรู้เรื่องการขาย เฮ้ยบางทีกูเป็น software engineer กูจะเรียนรู้การเรื่องการขายไปเพื่ออะไร นะแต่พอเราสำเร็จเลเวลเดียวกับเขาหรือเริ่มสำเร็จเลเวลสูงขึ้นเราจะเริ่มเข้าใจเองว่า แม่งสิ่งที่เขาพูดจริงทุกอย่างเลยว่ะ เพราะฉะนั้นเนาะนี่คือนี่เลยกลายเป็นเส้นแบ่ง ระหว่างคนที่ประสบความสำเร็จและคนที่สร้างความสำเร็จในชีวิตไม่ได้ นั่นคือความถึก ถึกบนเส้นทางที่ถูกต้อง ถออึกอถึกโอเคไหม เพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่ผมอยากจะชวนคุณคุยในวันนี้ก็คือ ผมไม่รู้นะว่าพวกคุณแต่ละคนเนี่ยมีเส้นทางในชีวิตที่เลือกหรือยัง เลือกหรือยังว่าจะประสบความสำเร็จบนเส้นทางแบบไหน แต่ถ้าคุณเลือกได้แล้วนะครับหาไอดอลให้เจอ แล้วหาให้เจอต่อด้วย ว่าตอนที่เขาสร้างความสำเร็จอ่ะเขาทำแบบไหนแล้วจงทำแบบเขา ทำแบบถึกควายทุย จงมีคุณสมบัติความถึกอึดทนอยู่ในใจอยู่ในขันธสันดาน ถ้าคุณมีมัน บวกกับเส้นทางที่ถูกต้อง ไม่ว่ายังไงคุณจะได้ผลลัพธ์ในชีวิตแน่นอน แน่นอนผมไม่การันตีนะว่าคุณจะได้ผลลัพธ์เหมือนกับไอดอลของคุณอย่างเช่นผมผมมีไอดอลชื่อเจอับราฮัมเขียนโฆษณาหนึ่งครั้งเขาได้เงิน สามสิบถึงสี่สิบ ล้านนะเขียนหนึ่งครั้งได้ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านถามว่าผมทำได้อย่างนั้นไหมไม่ แต่อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเขาก็ทำให้ผมเขียนโฆษณาครั้งหนึ่งผมได้หลายพันอ่ะ มันก็คุ้มอยู่ปะเขียนหนึ่งครั้งได้หลายพันบวกกับค่าคอมนิดหน่อยเอาไว้กินขนมเล่น ก็คุ้มอยู่นะเพราะฉะนั้น จงหาเส้นทางที่ถูกต้องให้เจอ แล้วใช้ความถึกของคุณเดินบนเส้นทางนั้นจนกว่าคุณจะประสบความสำเร็จและจงจำใส่ใจเอาไว้ว่าทางลัดไม่มีจริงเพราะทุกครั้งที่คุณเข้าทางลัด มันคือการเลี้ยว มันไม่ใช่ทางตรง จงเดินทางตรงด้วยความถึกทน แล้วคุณจะได้ผลลัพธ์แน่นอน นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับตัวผมเองได้เรียนรู้เรื่องนี้มาจากคนที่ผมเคารพรักคำถามคือแล้ววันนี้คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องที่ผมเอามาแชร์ สำหรับวันนี้มีแค่นี้เจอกันใหม่ อี พี ถัดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
You need to know that I'm a rider. Tonight we gonna set the streets on fire. All I need is a gas and a lighter.